ความรู้สึกระหว่างสอบก่อนเริ่มรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้พร้อมที่จะไปสอบกองทุน ยังต้องฝึกเทรดฝึกการใช้งาน EA อีกรู้สึกว่ายังหาทางของตัวเองไม่เจอ ว่าจะใช้ระบบใช้ EA ยังไงให้เหมาะกับตัวเองที่สุด วันใดที่รู้สึกว่ามั่นใจแล้วหาวิธีการใช้ระบบใช้ EA ที่เหมาะกับตัวเองแล้วจึงจะกล้าไปสอบ 2 กลยุทธ์ที่ใช้เทรดมือ EA ผสมใช้ EA 95% มือ 5% สัปดาห์แรกใช้ V7 โดยจะให้ EA เป็นคนเปิดไม้แล้วเราจะตามตรวจสอบเปิดกราฟดูแต่ละไม้ที่ EA เปิดว่าจะถือต่อหรือปิดไม้และให้ EA เป็นคนตัดขาดทุนจากการเปลี่ยนสีของ TMS สัปดาห์ที่ 2 ได้เปลี่ยนมาใช้ V4 เพื่อให้ออกไม้เร็วขึ้นลัวใช้การตัดขาดทุนด้วยมือแทน 3 กำไรเพราะอะไรขาดทุนเพราะอะไรผลการสอบออกมาขาดทุนและสอบตกจากการที่ดรอดาวเกิน 10% ในสัปดาห์แรกที่ใช้ V7 ผลออกมากลายเป็นว่า V7 ออกไม้ช้าและกราฟส่วนใหญ่กำลังอยู่ในช่วงไซด์เวย์ทำให้พอออกไม้มา ก็ตัดขาดทุนไปหลายรอบทำให้ได้ข้อสรุปการเรียนรู้จากการใช้งานว่า V7 นั้นเหมาะกับการเทรดระยะที่ค่อนข้างยาว แตกต่างจาก V3 V4 ที่เคยใช้มาอย่างมากและด้วยเวลาที่จำกัดเพียงแค่ 2 สัปดาห์คงจะไม่เหมาะที่ใช้งาน V7 V8 อย่างเต็มประสิทธิภาพในสัปดาห์ที่ 2 ที่เปลี่ยนมาใช้ V4 ผลที่ออกมาก็ยังไม่ดีเป็นความผิดพลาดของตัวเองเพราะไม้ออกมาค่อนข้างเยอะและเร็ว และเนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องงานประจำและเรื่องลูก ค่อนข้างจะยุ่งและมีปัญหาที่ต้องจัดการหลายอย่าง ทำให้พอจะมาจัดการไม้ที่ EA เปิดมาแล้วค่อนข้างช้าไปบ่อยครั้งที่กำไรไปแล้วก็ปิดไม้ทันและกลับมาเป็นขาดทุนหรือไม้ที่ผิดทางควรจะรีบตัดขาดทุนก็ตัดช้าไป และมีไม้ที่เปิดมาจำนวนมากทำให้การขาดทุนก็เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ สัปดาห์นี้จึงได้ข้อสรุปว่า V3 V4 ที่เปิดไม้เร็วและเยอะนั้นควรจะเปิดฟังก์ชันการตัดขาดทุนออโต้ด้วยการเปลี่ยนสีของ TMS และทำการปิดกำไรภาพรวมในระยะสั้นแทน เป็นแบบกลยุทธ์น้ำใสเยอะเจือจางน้ำขุ่นจะเหมาะกว่า 4 ต้องการให้ครูปรับปรุงการสอนอะไร เนื่องจากตัวเองเป็นคนเรียนรู้ค่อนข้างช้า ทำให้ต้องใช้เวลาค่อนข้างมากเพื่อทำการลองเทรดจนกว่าจะมีความมั่นใจในการเทรดในแต่ละบทเรียนหลังจากเรียนจบอยากให้ครู ให้กรอบเวลาที่กว้างขึ้นหน่อยหลังจากเรียนจบบทเรียนหนึ่งและจะไปยังสเต็ปต่อไปอย่างเช่นในการสอบครั้งนี้เข้าใจกว่าครูก็หวังดีแต่อย่างที่เรียนไปข้างต้นว่าส่วนตัวรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมจะสอบ 5 ตัวเราต้องปรับปรุงอะไรสิ่งที่ต้องปรับปรุงคือต้องฝึกเทรดต่อไป เพื่อให้คุ้นเคยและเข้าใจการทำงานของ EA เพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและเหมาะสมกับตัวเองมากที่สุด 6 อะไรที่ยังไม่เข้าใจยังต้องหาทางของตัวเองให้เจอหลังจากจบการสอบที่ผ่านมาคิดว่าเริ่มหาเจอแล้ว แต่ยังไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าจึงต้องทำการลองเทรดในทางที่คิดว่าเหมาะสมกับตัวเองในสัปดาห์ถัดไปจากนี้ เพื่อทำการทดสอบต่อไป